แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวกิจกรรมที่อบต.วังธงเป็นเจ้าภาพจัดงานตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา ที่บริเวณสวนจันผา ภิรมย์ราช ตำบลวังธง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานนำคณะข้าราชการ ประชาชน ร่วมกันจัดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดิน เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีในการประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนประเทศที่ยั่งยืน มุ่งเน้นให้ความสำคัญของทรัพยากรดินเป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืน ร่วมกับองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เมื่อวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะประกอบกับทุกจังหวัดได้มีการประกาศเจตนารมณ์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดิน ภายใต้แนวคิด อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน เนื่องในโอกาสวันดินโลก ซึ่งตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี และกำหนดให้เดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเดือนแห่งการสร้างความตระหนักรู้ เพื่อแสดงออกถึงเจตนารมณ์ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินที่เป็นรูปธรรม ให้เกิดการขยายผลการสร้างความยั่งยืนเชิงประจักษ์ในทุกพื้นที่ โดยภายในงานมีการเปิดบูธการเรียนรู้การปรับปรุงบำรุงดิน ชมนิทรรศการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดิน มีการมอบเมล็ดพันธุ์ต้นกล้า ผักสวนครัวและพืชผล เพื่อนำมาแจกจ่ายแก่ชุมชนมีการมอบกล้าพันธุ์พืชผักสวนครัวแก่ผู้แทนชุมชนจำนวน หก ชุมชน มีการปลูกผักสวนครัวและพืชผล สร้างความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือนและพื้นที่สาธารณะ เยี่ยมชมนิทรรศการวันดินโลกและบูธกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรดิน เยี่ยมชมบูธกิจกรรมการประกวดอาหารชุมชน บูธกลุ่มอาชีพวิสาหกิจชุมชน เช่น กลุ่มเลี้ยงไก่ชน กลุ่มเย็บผ้า กลุ่มผ้าด้นมือ กลุ่มผึ้ง กลุ่มแตงไทย ซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพของประชาชนในตำบลวังธง อำเภอเมืองแพร่ มีการมอบเกียรติบัตรแก่ชุมชนที่ชนะเลิศการแข่งขันกิจกรรมหน้าบ้านหน้ามองของดีตำบลวังธง และการประกวดการทำกับข้าวพื้นเมืองของดีตำบลวังธงค่ะ ทางด้านนายวิราช ธัญพัฒกุล นายกอบต.วังธง เจ้าของพื้นที่บอกว่า สำหรับการจัดกิจกรรมของดีตำบลวังธงในครั้งนี้ มีการประกวดการทำอาหารพื้นเมืองที่เป็นอัตลักษณ์ของตำบลวังธง เช่น แกงแคไก่และลาบหมูคั่ว ในอดีตตำบลวังธงจะมีการทำเขียงหมูมาตั้งแต่อดีตค่ะ ซึ่งหากมีการจัดงานหรือหากจะเลี้ยงแขกต้องมีลาบหมูและแกงแคไก่ทุกครั้ง หากงานไหนไม่มีถือว่าไม่สมเกียรติการจัดงาน จึงได้จัดแข่งขันขึ้น และการแข่งขันในครั้งนี้จะมีการนำกับข้าวของผู้ชนะมาเป็นเอกลักษณ์ของตำบลวังธง ไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง และจะมีการส่งเสริมให้ขายออกไปเป็นรายได้ให้กับตำบล เพราะการทำอาหารทั้งสองอย่างจะใช้วัตถุดิบในพื้นที่ จึงเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วย และอีกไม่กี่วันทางอบต.วังธงจะทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างคนปลูกพืชผักสวนครัวกับเจ้าของธุรกิจจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเพิ่มมูลค่าวัตถุดิบในตำบลให้สูงขึ้นค่ะ
และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลวังธงอำเภอเมืองแพร่ยินดีต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และท่านส่วนราชการทุกส่วนทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในพื้นที่ตำบลวังธงในวันนี้นะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังธงและประชาชนในพื้นที่การสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรดินโดยบูรณาการกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัด จัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้น โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังธงได้จัดให้มีกิจกรรมหน้าบ้านหน้ามองระดับตำบล ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการประกวดการแข่งขันการปลูกผักสวนครัวเช่นตะไคร้ข่าบริเวณพื้นที่หน้าบ้าน ที่ติดถนนของแต่ละครัวเรือน ซึ่งนอกจากนี้จะเป็นการสร้างความตระหนักในรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินและยังถือเป็นการใช้พื้นที่ส่วนที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์สร้างเป็นแหล่งอาหารและถือเป็นการร่วมกันพัฒนาพื้นที่ตามที่จังหวัดแพร่ได้มุ่งเน้นให้เป็นจังหวัดที่สะอาด หนึ่งในตัวสิบสองชี้วัดเป้าหมายร่วมและรับผิดชอบ ให้ชุมชนสะอาดน่าอยู่น่ามองทำกิจกรรมในวันนี้ขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ในการสร้างความตระหนักถึงการฟื้นฟูและการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและความสามัคคีของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลวังธง และก็ผมมีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นเริ่มต้นในการสร้างความตระหนักรู้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรในพื้นที่ให้มีความยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ
รวมถึงการแมทชิ่งนะระหว่างผู้ผู้ผู้ซื้อนะครับกับเกษตรกรในพื้นที่ นานๆจะได้ยินสักทีว่าตรงนี้เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมสินค้าแล้วก็รวบรวม ผู้มาซื้อนะครับหาตลาดพูดง่ายๆคือหาตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ก็ยังคุยกับท่านนายกไว้นิดนึงว่าเดี๋ยว เดี๋ยวที่รายการอาหารใดนะครับฮังเลลาบนะครับคั่วไก่หรืออะไรที่น้ำพริกอ่อง และอีกหลายๆอย่าง รวบรวมว่าไหนได้รางวัลที่หนึ่งและทำขันโตกอนาคตงานของดี นะครับ ของดีตำบลวังธงขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้แสดงนะครับ ต้องบอกว่าแสดงไม่ใช่แค่สินค้าอย่างเดียว แสดงศักยภาพ แสดงฝีมือในการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ได้สนับสนุนภารกิจนะครับ ตามนี้ธันวาคมนะครับ ก็ปีวันก็ยังได้มีโอกาสไปร่วมงานที่สถานีพัฒนาที่ดินใช่ไหมนะคงได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ แต่ผมขอเปิดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดิน เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปี การประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืนจังหวัดแพร่ณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะร่วมสามสองหนึ่งขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาร่วมการสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูเลยนะคะเรียนเชิญท่านปศุสัตว์จังหวัดท่านแรงงานค่ะค่ะค่ะท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านสถิติค่ะขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการซึ่งท่านก็เป็นพลังอันยิ่งมอบนะคะกล้าพันธุ์พืชผักสวนครัวเป็นลำดับต่อไปค่ะค่ะทีมงานที่เข้มแข็งนะคะของวังธงค่ะค่ะค่ะมอบไปกับหมู่ที่หนึ่งนะคะอีกห้าปีเราจะมาชิมค่ะสมุนไพรไทยค่ะอมแล้วชุ่มคอนะค่ะ
มะเม่า
ที่มาเม่าค่ะ
มะเม่าที่เอาไปแกงใส่เห็ดหอบนะ
เนาะ ให้ทอบล้ำนะเจ้าไปมาเม่ากันล้ำและหมู่สุดท้ายนะคะหมู่หกผู้ใหญ่สุพจน์ค่ะอันนี้น่าจะเตือนคมาควิดนะคะ
มาควิดมาควิด
ค่ะและเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ทุกหกหมู่นะคะมอบกิตติบัตรแก่ชุมชนที่ชนะเลิศการแข่งขันหน้าบ้านหน้ามองของดีตำบลวังธงขอแสดงความยินดีขอเสียงปรบมือให้กับหมู่หกค่ะนำโดยผู้ใหญ่สุพจน์พจนานะคะที่สองได้แก่หมู่สองผู้ใหญ่ชานนท์คำวันค่ะค่ะหลังจากนั้น ตรงนี้เนาะอ่าก็ได้บอกการอ่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเป็นแตงขนมยากนะคะต่อไปก็ว่าฟันด้าใช่ไหมใช่ค่ะอ่าพี่น้องเจ้าอันนี้เป็นทางความสะอาดนะคะให้ถึง ชา ชา นะดอกไม้ไปห้องเพลงไปเกิดอะไร
ใส่ถุงก่อนนะถอดทีหลังครับ
ต้องมันเป็นแบบนี้ ต่ำไป ต่ำไป
ไหนไหนไหนครับ ยกเลย
วันจิ๊บกันค่ะ
อ่าโอเค ไหนไหนไตโคโดมาอย่าเพิ่งยุ่งเลยครับ ถ้ายุ่งไทโคโดมา
ของผู้ใจเบียร์นี่มีอย่างเด็ดของหรือว่ามาแข่งคนอ๋อเคล็ดลับในการคั่วแคไก่ของผู้ช่วยเบียร์วันนี้ คิดว่ามี ทุกปีก็ใส่เหมือนกันลูกพริกหอมห้าค่ะมาแคนเกียหอม เดี๋ยวมันจะล้ำก็ได้เนาะเออถ้าต่ำไปเนี่ยกับข้าวต่ำไปล่องไปใส่ใจแต่ถ้าต่ำไปถ้าคนเกลียดในหัวเนี่ย
ทางด้านเกี่ยวกับการมอง เออคนเรานี่มันจะแบบกินอย่างเดียวต้องตั้งแต่กินเนาะเย้ย
ก็มีการร่วมมือกันหลายฝ่ายนะครับทั้ง ฝ่ายท้องถิ่น ท้องที่และโดยเฉพาะ คนในชุมชนนะครับ ซึ่งมีการ ฟื้นฟูและการรณรงค์การมีส่วนร่วมนะครับ ดังนั้นน่ะ ที่คำถามเมื่อกี้ว่า เตรียมงานเหมือนกออย่างเนี้ย พื้นฐานในเรื่องเนี้ยในเรื่องการมีส่วนร่วมของชุมชนตำบลของผมเนี่ย เป็นมีพื้นฐานที่ดีมาก่อนนะเพียงแต่ว่าเขาจะยิบเอาส่วนนั้นน่ะออกมาเพื่อ หน่วยงานหรือว่าคนภายนอกได้เห็นได้แค่ไหนนะครับ ของดีในในตำบล ซุกซ่อนอยู่ในครัวเรือนอยู่ในครัวเรือนเยอะ เพียงแต่ว่าผมดูงานออกมาผมดูผลักดันออกมานะ เอ่อตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเขาจะวางโครงสร้างในเรื่องของอาชีพวางโครงสร้างในเรื่องของสิ่งที่เขามีอยู่ วิธีคิดก็คือว่าของเขามีอยู่แล้วเนี่ย เขาต้องต่อมัน อย่างเรื่องการเกษตรก็อย่างเรื่องอาหารก็เนี่ย ตำบลผมถนัดถ้าจะเอาเรื่องอื่นมาใส่ให้เพื่อนน่ะเพื่อนบนถนัดดังนั้นน่ะ สิ่งที่เพื่อนมีอยู่เขาส่งเสริม โดยเฉพาะเรื่องการตลาดนะวันนี้เดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวจะมีการปรับเวทีนะครับ ทำ เอ็ม โอ ยู กันระหว่างคนที่ปลูกพืชสวนครัวนะฮะกับคนซื้อที่มาจากจังหวัดพิษณุโลกนะ วันนี้ก็มีการ รณรงค์เรื่องปลูกตะไคร้ มาประกันราคามาอย่างนั้นนะฮะแล้วก็อาหารชุมชนเนี่ย ถ้าจากนี้ไปเนี่ยโบใจว่าได้นะ พอประกวดเสร็จปั๊บเนี่ยใครได้ที่หนึ่งเรื่องอะไรอย่างหลังจากนั้นน่ะพอมีคนภายนอกเพิ่นเห็นเพจเพิ่น เพิ่นสั่งซื้อเพิ่นสั่งอย่างเนี้ยเขาก็เอา เมนูนั่นแหละไปให้คนที่ชนะเป็นคนเนี่ยส่งเขานะฮะหลายหลายเรื่องครับที่ว่าชุมชน กับ ท้องที่ท้องถิ่นมีของดีอยู่แต่บ่ถูกนำออกมาเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นวันที่เปิดตำบลหงเขาตัวคือ ภายนอกเพิ่นได้รู้ว่าของเขามีดีแค่ไหน ถ้าไปบ้านไหนเขาบ่สู้คั่วไก่เนี่ย บอกใครจริงใจ คือเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดของตำบลนะฮะแล้วก็ลาบหมูเนี่ย เอ่อ หนึ่งก็คือเมื่อก่อนน่ะ คนในชุมชนเนี่ยเป็นทำเขียงหมูเนาะเมื่อก่อนที่ว่าเขียงหมูสมัยสมัยก่อนอ่ะบ่ต้องได้ขออนุญาตอย่างเหมือนเดียวเนี่ยดังนั้นพอมีคนทำเขียงหมูปั๊บกิจกรรมต่างๆเวลามีการมีงานเนี่ยก็จะมีมีมีเมนูเนี่ยคั่วไก่กับลาบเนี่ยเขาเลยดึงขึ้นมา ไปไปวงไหน ถ้าผมมีคั่วไก่ผมมีลาบหมูเนี่ย แสดงว่าหัวใจตำบลผมละ ตำบลผมเลยเป็นไฮไลท์ของตำบลเลยฮะคั่วไก่กับลาบหมูคั่วนะฮะครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นอย่างถึงเรื่องไหนยายนะเออยายยิ้มไว้ได้ยาย หมูซีมาแล้วเนาะเออยายนะครับคือลาบหมูซีปีต้น และชนะเลิศ ได้แก่การลาบแล้วส่งที่ศาลากลางหนึ่งกระมัง
รายการนั้นซื้อคั่วไก่ไปถึงที่บ้าน
ที่สองได้แก่ นี่เด็ดหางยายออมน้อยๆนะจ๊ะก็ เออถ้วยนั่นนะเออ ต่อไปเป็นรายการ เอา ป้าฟองนวลได้แต่เลยอยู่แจงฮะนะ เมื่อก็จะลองเด้อฆ่าไก่สักสามตัว ตำบลวังธง เอาเอาชมที่บอกเจ้าไผ่ได้ยังนะ อันนี้ชมเชยก่อนนะเจ้าชมเชยนะคะ ชนะเลิศเมนูผัวหลงเมนูแนะนำตำบลวังธงได้แก่ชนะเลิศนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณมาริสานะคะได้รับชนะเลิศรางวัลเมนูผัวหลงนะคะมาริสาคือจิกกุ่งทอดค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกทีมนะคะ ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะกับตำบลวังธงนะคะในกิจกรรมเสริมสร้างความความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรดินเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีค่ะการประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืนครับนะคะขอแสดงความยินดีด้วยเจ้าและเราไปเป็นรางวัลอยู่ไหมคะคุณเครือวันดวงแก้ว ค่ะและต่อไปนะคะคุณอินคำตนาดีด้วยนะเจ้าคุณแม่อินคำเดี๋ยวคุณแม่ขึ้นไปรับข้างบนนะคะและอีกหนึ่งรางวัลกับคุณแม่ทุกท่านนะคะหน้าบ้านสวยงามหน้าบ้านหน้ามองค่ะกิจกรรม จากนั้นจะเป็นคุณแม่จันฉายนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะดอกไม้สวยงามขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ตุ้ยนะเจ้าและขอขอบคุณนะคะกิจกรรมดีๆโครงการดีๆนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังธงค่ะโดยท่านนายก